ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยว นะฮะก็ วันนี้ก็ <laughs> อยู่กับ Let's Play นะ Let's Play แบบ ช่วงนี้ Let's Play แบบ Let's Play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  ก็มันไม่มีอะไรให้นะฮะก็ไม่มีอะไรให้ทำนะก็ต้อง Let's Play สถานเดียวนะฮะรู้สึกว่าจะ lag โคตรเลยฮะตอนนี้บ้านผมก็ได้ไปทำแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าดีมากนะฮะ มันเรียบๆโง่ๆไงไม่รู้นะเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นระเบียงยื่นออกมานี้ เพื่อความมีสีสันของบ้านนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวส่วนตอนนี้นะผมคิดอะไรออกแล้วนะฮะจากการที่ผมตกปลาคาร์ฟได้นะผมก็คิดว่า เราควรที่จะ สร้างท่าเรือกันสักหน่อยนะฮะ โอเค นี่ป้องกันเสียงรบกวน สร้างท่าเรือกันสักหน่อย เดี๋ยว อะไรปลาคาร์ฟมัน กินได้เลยเหรอ แค่เนี้ย ได้แค่เนี้ย อะไรวะ เผาก็ไม่ได้อ๋อ บ้าไปแล้วนะฮะโอเค รู้สึกว่าจะ บ้าไปแล้ว โอเคนะฮะเดี๋ยวก็เราก็มีปลาทอดอยู่หนึ่งตัวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะสร้างท่าเรือนะฮะวิธีสร้างก็โอ้ยประตูปริศนาโอเควิธีสร้างก็คือ นะเดี๋ยวอ๋อกูลืม นะ ขอโทษนะอาจมีคำไม่สุภาพบ้างโอเคเดี๋ยว บล็อกสัก โอเค35อันนะฮะ เอาบล็อกดินไปทำไม ก็ไม่รู้เหมือนกันล้อเล่นนะฮะรู้ เอาบล็อกดินมาอุดไอ้นี่นะครับ โอเค มับมับนะฮะแล้วก็ มับมับ โอเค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  โอเคนะฮะหลังจากที่เราได้แบบนี้มาแล้วเดี๋ยวเราก็ craft slab นะฮะ slab ปับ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 สักมานี้นะฮะ โอเคแล้วก็ slab ไม้ birch จะพูดทำไมโอเค โอ้ย ยังไม่เลิก โอเคปับ มับนะฮะก็ ปุ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปับปับปับนะฮะปับปับปึ๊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 บปับปับ โอเคนะฮะแล้วก็ต่อมาก็ ท่าเรือ กระโดดน้ำเล่นตุ้มนี้ไม่ใช่นะโอเคเดี๋ยว เราจะต้อง ไปตัดไอ้ต้นไม้ลายวัวนะฮะ สร้างง่ายมากเลยท่าเรือ ท่าเรือของผมง่าย นะฮะตกแต่งให้มันดูดีๆขึ้นมานิดนึงเองนะฮะตัดไม้แล้วก็เราก็ไม่ต้องเอาไปแปรรูปเนาะ ตัดไม่กี่ต้นนะฮะแล้วก็บางคนอาจจะได้ยินเสียง อิสลามกำลังละหมาดอยู่นะฮะ รู้สึก ฟังเพลงเขาเรารู้สึกแบบหดหู่มากนะฮะ ตัดไม้ไปเรื่อยๆดับโอเคไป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 อย่า อู้ ปึ๊บ ปับ เดี๋ยวเราก็เว้นว่างสัก2บล็อก นะฮะ2บล็อก1บล็อก2บล็อกตรงนี้ โอ้ยเริ่มไปตรงนี้ไม่ต้องลึกๆด้วยเนี่ย โอเค โอเคเว้นว่างใช่ไหม2บล็อก ถูกแล้วอ่ะ1 2อ่ะพอดีเลยปบเอาเฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ โอเคนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้อีกนะ ไม่พออยู่แล้ว โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไมค์ครับมีปลาฮุบด้วยเหรอ ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่เป็นแบบขึ้นมาตั้งเดอย่างงี้ปะ ปั๊บแบบนี้ ปะ พูดอยู่คนเดียวนะฮะโอเคเดี๋ยวไหนว่าตรงไหนมีปลาอะไรบัวอ๋อข้างหลังบ้านเราก็มีเนี่ยเอ้ยข้างๆบ้านดิตรงนู้นอะ กันเห็นไอ้หมอนสร้อยปรับให้สุดๆไปเลย นะฮะแหลกก็แหลกมา เราไม่กลัวความแหลก โอ้ย แล้วก็ขวา โอเค ปรับวิ่งด้วยความเร็วสูงแบบ The Flash นะฮะ The Flash โอเคเดี๋ยว อุ๊ยว่าแล้วมันต้องพัง เต็มขวานหน่อยมาแล้วเว้ย ถ้าต้นไม้มันใน Minecraft มันล้มได้ก็ดีเนาะล้มปุ๊บแล้วปุ้มแบบบล็อกกระเด็นอ่ะมันเอ็นมาปุ๊บแล้วบล็อกกระเด็นหมดเลยอย่างนี้ก็น่าจะดีไอ้ต้นไม้ลอยได้ โอเค20 อันก็พอแหละ ไปกันเลยลุยกันเลย ลุยกันเลย แก ฝนตกนะ แดดออก ฝนตกแต่แดดไม่ออก โอ้ย เดี๋ยว โอเคหมดแล้วไปกันเลยดีกว่า โอ้ไม่น่าเลย โอ้ฝนตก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 โอ้หมูหมูฝนตกหมู เรือตะโพ โอเค ปับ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  ปับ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  ปับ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  โอเคนะฮะ ตอนนี้มันฝรั่งของเราเดี๋ยวก็เต็มแปลงนะเดี๋ยวมันฝรั่งก็เต็มแปลงนะฮะโอเคไม่ต้องกลัวเลยนะฮะจะเสียงดังแรงหนาวคนแถวนี้ ไม่รู้ จะรู้ไหมล่ะ โอเค มืดนะฮะช่วงนี้ก็จะมืดมาก เรือตะโพ โรมคูก้า โอ้คาง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคบอก เฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าท่าเรือจริงเขาต้องเสาจะมีเสาโดดขึ้นมาอย่างนี้หรอ ไอ้ว่าเราของเรามีแล้วกันนะ โอเค โอ้โหฝนมากอะตอนนี้ โอ้โห โอเค โอเค โอเคนะคะถ้าวันไหนเราอยากล่องเรือไปตกปลาก็ เรือเราก็จะอยู่ตรง นี้ นะฮะก็เฮ้ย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  เรือก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ ขี่เรือไปตกปลา เดี๋ยวลดความหนักสักนิด โอเคขี่เรือไปตกปลา ล่องน้ำสบายใจนะฮะก็ตอนนี้ฝนตกแล้ว แล้วเวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้จะอัพคลิปเยอะมากเลยนะแล้วแต่ละคลิปเนี่ย รู้สึกจะนานมากนะฮะ ขอร้องขอให้ตอนนอนฝนมันหยุด หยุดดิ หยุดง่าย โอเคเดี๋ยวเราทำ ระเบียงยื่นออกมาทางฝั่งนี้แล้วกัน ตกแต่งบ้านกันเลยเนาะ ก็จะมีระเบียงยื่นมาอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ 2 3 4แล้วกันสัก4บล็อก นะ โอเคแล้วก็ยาวไปก็1 2 3โอเคมานี้นะฮะก็ระเบียงบ้านเพื่อบ้านจะไม่ดูเรียบเกินไปแล้วก็ไม่ดูแบบ มันดูไงไม่รู้ ทุกคนรู้สึกเหมือนผมไหม เฮ้ย อีกบล็อกเดียวเนี่ยนะ อะไรอีกบล็อกเดียวเนี่ยนะ อะไรของมันวะ บ้าไปแล้ววะ เดี๋ยวเราประตูไปสองบ้านก็ได้ บ้านที่อยู่นี่ก็จะเป็นบ้านไม้อกดำไม่ใช่ไม้อกดำดิไม้สนนะฮะอุ้ย นี่ผมไม่ได้ปลูกไงเอ้ยความหวังความหวังความ นี่แน่เกลียดผมเกลียดมันนะฮะ มันทำผมตายเยอะมากจริงๆไงคือฝังใจเนี่ยแต่ก่อนผมเจอผมก็ไม่ฆ่าผมก็ปล่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว ไม่รู้ ทะเลาะกันอีกแล้วผมบอกแล้วทะเลาะกันทุกวัน ทะเลาะอะไร เฮ้อ โอ้ แกเนาะ ยังทะเลาะกันอยู่ได้ เป็นคนแท้ๆคนสมัยนี้เนาะไม่ใช่สมัยนี้หรอกคนเขตนี้เนาะ นี่นะฮะมันก็จะโดด ออกมาแบบนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากระจกมาวางเพื่อ ความแบบว่าให้บ้านเราดูยิ่งใหญ่อลังการเลิศหรูนะฮะโอเคนะฮะดิฉันแต๋วแตกแล้วนะฮะไม่ใช่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ วางแบบนี้ ไว้แต่งบ้านเฉยๆนะคะก็ไม่ได้ไว้ทำอะไร โอเค เรือตะโพ พูดแรงกูอย่างเนี้ย โอเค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  ปุ๊บแล้วก็ ทำ เรือนะฮะเดี๋ยว ต้องใส่เที่ยวเก็บไปก่อน ป๊อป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 รั้วรั้วรั้ว รั้ว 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 รั้วหายไปไหนเหลือแค่12 อันเอง คือที่ผมจะใช้รั้วไอ้แบบที่มันเป็นเนี่ยไม้รั้วไม้เบิร์ดอะมัน แปลกๆมันจะดูแปลกๆแปลกๆนะฮะแปลกๆเล็ก1 2 3 4อันนะฮะ อุ้ย โอเค วัสดุไม่พอ ได้ที่ไหนกัน ตอนนี้เรากำลังรีบมากโอเคอันนี้สั้นๆนะฮะสั้นๆแต่ก็ปาไป12 นาทีแล้วฮะสั้นๆนะฮะ แป๊บเดียวฮะอันนี้สั้นๆจริง ไอ้นี่เหรอต้นนี้เหรอเฮ้ย ยอด แลมเป็ด เดี๋ยว นี่มันไม้โอ๊กนี่หว่า คุณหลอกผม ต้นไม้หลอกผม เดียวมันเจิดมากเย็ดเค มันหลอกเราอะไอ้ต้นสนนี่มันปกคลุมอยู่อะ เดี๋ยวเราไปบนนั้นกัน เกรียนหมดเลย ต้นเกรียนหมดเลยนะฮะเจอเราเข้าไปขวานพิฆาต นะฮะ ก็ เกรียนหมดเลยเหลือแค่ต้นโอ๊กแล้วนะฮะ เหลือแค่ต้นโอ๊กแล้วนะฮะก็เกรียนหมดเลยนะฮะ เอ้ย เหลืออยู่บล็อกนึงเว้ย เก็บมาเก็บมาเก็บ อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียง อ้าว นี่นะฮะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว นะฮะ จะทำร้ายผู้อื่นนะฮะแต่สุดท้ายก็ต้องโดน ด้วยตัวเองนะฮะโดนกรรมตามสนองนะฮะ โอเคทางกลับบ้านอยู่ทางนี้บอกว่า ใช่ไหมลืมไปแล้ว วันนี้มาแค่สร้างท่าเรือแล้วก็ตกแต่งบ้านนะฮะนิดหน่อยครับ เรือตะโพ ของบุก โอเคนะโอเคประกาศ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  เอา คนที่นี่ไม่รู้จักคำว่าความสวยงาม ไม่น่ารู้จักจริงๆโอเครั้ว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  รั้วรั้วรั้ว รั้วตะโพ รั้วรั้วรั้ว โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะก็ปักไฟ ไฟมา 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 เย้โอ้ย เย้ เย้ ย่า ห้องนี้ก็ไม่รู้ สร้างไว้อย่างนั้นแหละไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไร เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ใครช่วยบอกหน่อย เฮ้ยบ้านอะไรวะเนี่ย ไอ้ห่าเดี๋ยวลงไปเอาไม้ก่อน ไปบอกดิแมงมุมอยู่บนหลังคาบ้าน รั้วเก็บไป เอามาสักสองโอเค โอเค บ้านเราจะเสร็จแล้วอีกนิดนึง แค่ตรงนี้เอง แล้ว ทำไมมันโดดอย่างนี้วะ ลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย สำเร็จนะฮะ ส่วนนี้ก็เกิดการคำนวณการผิดพลาดขึ้นนะฮะก็เลย เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับ part นี้ฮะก็ต้องยังไม่ลานะฮะก็ เดี๋ยวต้องหากระจกด้วย กระจกแบนอยู่นะว่ากระจกแบนน่ะ โอเคกระจก เจอแล้วนะฮะ6 อันเนี้ยนะ โอ้โห นี่ขนาดสั้นๆนะเนี่ย17 นาทีแล้วเหรอ ไม่อยากจะเชื่อนะฮะสวัสดีครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวกระจกผมไปทำเองดีกว่าเนาะก็เด็ดเพลงเรานะฮะก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะเป็นร้อยๆร้อยๆตอน กระจกนะฮะกระจก นะฮะโอเค พูดแล้ววันเนี้ย โอ้ย จะเห่าอะไรแล้วลูกอย่าเห่า อย่าเห่าเลย โอเค โอเคแล้วก็ตรงนี้แล้วก็กระจก มับ มับนะฮะ ก็ กระจกก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ ปับ ปับปับโอเค แล้วก็กระจกด้านนี้ก็ด้วยนะฮะ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมนั้นผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใน Let's Play part หน้านะผมว่าทุกคนก็คงไม่อยากเจอผมอีกแล้วแหละ เนาะ นะ สำหรับวันนี้นะผมก็ต้อง ขอตัว ลานะฮะคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับผมอย่าลืมกด Like Subscribe ด้วยฮะขอร้องกด Subscribe เอานิ้วแตะคำว่า Subscribe นะฮะ